สวัสดีจ้า วันนี้ยายเพ็ญพนมรุ้งมาอีกแล้วจ้า วันนี้ยายเพ็ญจะมาบอกว่า เคล็ดลับของยายเพ็ญที่ยายเพ็ญแต่งหน้าแบบบ้านๆแบบบ้านอิงแบบคน อะไรเนาะไม่มีไปคอร์สไม่มีไปไอ อะไรนะไปเรียนรู้กับคนอื่นมา บางทีก็ ไม่รู้เลยก็ไม่ได้พี่น้องบางทีเองก็ไปดูไอ้ใน YouTube เบิ่งเนาะ เอามาปรับปรุงนิดหน่อย แต่เวลาเราทำไปแล้วนะมันลืมพี่น้อง บางทีมันรีบ บางทีมัน อะไรนะเองไม่ถนัดเนาะเองไม่มีเครื่องอย่างเขาอะไรเงี้ยเป็นต้น วันนี้ยายเพ็ญจะบอกว่าเวลายายเพ็ญแต่งหน้ามีอะไรเบื้อง ที่ให้หน้ามันเงาวับอย่างนี้นะพี่น้องจ๋า มันแผลบนะ ยายเพ็ญจะมาบอกด้วยค่ะ ว่ายายเพ็ญมีอะไรเบื้องนะจ๊ะ ยายเพ็ญมีนางเอกอยู่ประมาณ3 อย่างนะคะ เดี๋ยวก่อนด้วยจ้ะ ยายเพ็ญจะให้ดูเด้อ นี่เดี๋ยวยายเพ็ญโชว์ให้ดู ยายเพ็ญมี อันนี้กับหัวกับหางแหละ นี่เด้อจ้ะเดี๋ยว วาสลีนนีเวีย แล้วก็เซรั่มจ้ะ มี3อย่าง อันดับแรก อุ้ยโทษทีเด้อยายเพ็ญจะบอกขั้นตอนนะคะ อันนี้ของยายเพ็ญนะคะยายเพ็ญไม่ได้ไปเรียนรู้กันไหนมาอะไรกันไหนเลย ก็เรียนรู้นิดหน่อยอย่างที่บอกแหละอ่านเข้ามาเบิ่งนิดหน่อยแต่เองก็ทำตามเขาไม่คือเนาะวันนี้ยายเพ็ญทองกวาวนะคะทองกวงยายเพ็ญทองกวง แบบทองกวงนิดหนึ่งเองไว้ นี่ต้องให้ฟูๆนิดหนึ่งพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ กินกาแฟนิดหนึ่งเพราะว่าจะได้บอกพี่น้องว่ายายเพ็ญแต่งหน้ายังไง กาแฟดำด้วยพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนกินกาแฟ ไอ้สี่มี3 in 1อะไรนะบางคนชอบก็ชอบไปแต่ยายเพ็ญว่ายายเพ็ญนะยายเพ็ญอวบเลยใช่ไหมมันจะอวบง่ายขึ้นไปอีกยายเพ็ญก็ลงมากินกาแฟดำธรรมดา อ้าวเอามาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วไงก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมเหมือนเดิมภาษาโคราชบ้านอิงเหมือนเดิมจ้ะ แต่ยายเพ็ญจะพยายามพูดอะไรที่ง่ายๆยายเพ็ญเปิดนิดหนึ่งนะคะเปิดให้มันวะวะโล่ง นะคะ อันดับแรกเลยค่ะยายเพ็ญพูดเสมอว่า นางเอกของเรื่องก็คือวาสลีน ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องจ๋า ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย ใช้วาสลีนก่อนอื่นนะคะ ก่อนบางคนเขาบอกว่า อย่าเพิ่งใช้ครีม แต่บางคนเขาก็ใช้น้ำแร่ก่อน น้ำแร่ฉีดหน้าให้มันชุ่ม แต่บางทีเองอยู่บ้านนอกเนาะบ้านนอกเองไปไร่ไปนาไปสวนมาไม่มีกับเขาก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้น้ำอะ ปะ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 ตบตบนะพี่น้องโปะโปะโปะพอให้มันชุ่มนิดหนึ่ง ชุ่มนิดหนึ่งพอให้มันชุ่มจักนิดหนึ่งก็ค่อยจักนิดหนึ่งพี่น้องจ๋า อันนี้เลยค่ะ ตัวนางเอกของยายเพ็ญก่อนเลย ยายเพ็ญทาเลยค่ะ ทาวาสลีน อันนี้ยายเพ็ญไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่ายายเพ็ญแต่งหน้าแล้ว แต่งบางๆ อันนี้ค่ะ วาสลีน วาสลีนเซตนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ วาสลีน นวดไปให้ทั่ว พี่น้องจ๋าทุกครั้งยายเพ็ญบอก ตลอดเวลา อย่าทำครั้งเดียว 3 ครั้ง แต่ยกเว้นคนหน้ามัน เอาครั้งเดียวก็พอ ถ้าคนหน้ามัน เอานิดหนึ่งก็พอเนาะ คนหน้ามันนะ แต่นวดพยายาม โทษนะคะ พี่น้องจ๋า นวดพยายามให้หน้าจนแห้ง ไม่ใช่แห้งกรับนะพี่น้องนะ แห้งปุ๊บไม่ใช่ เอาจนพอรู้เองดูรู้นี่ว่าหน้ามันเริ่มไม่แวบนะพี่น้อง ไม่มันแฟบนะ อันนี้นะคะ พอเสร็จแล้วหน้าเริ่มดี เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ ซึมเต็มที่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า ต่อไปอันดับ 2 ค่ะ ยายเพ็ญใช้เซรั่ม เซรั่มยี่ห้ออะไรก็ได้พี่น้อง อันนี้ยายเพ็ญใช้ของ อันนี้ไว้ 50 เนาะ ยายเพ็ญใช้ของแคลรีน ไอซูเปอร์เซรั่มจ้ะ ก็อยาก นั่นแหละ แต่ถ้าอยู่บ้านเองนะพี่น้องจ๋า เซรั่มในเซเว่นน่ะ มุนโม จะเอายี่ห้ออะไรก็ช่างพี่น้อง เซรั่มนี่คือรอบสอง เซรั่มนี่ไม่ต้องใช้มาก แต่อย่าขาดเซรั่มเด้อจ้ะ เพราะเซรั่มน่ะเป็นอะไรนะ เป็นบำรุงให้เอง ไวเอง เพราะว่าเองคนเฒ่าแล้วเนาะ ไม่เฒ่าเท่าไหร่ดอก ก็งามเหมือนเดิมแหละ ให้มันมีเซรั่มตลอด อย่าขาดเซรั่มเป็นอันเด็ดขาดเด้อค่ะ ห้ามขาดเด็ดขาดพี่น้องจ๋า เพราะถ้าเซรั่มไปแล้ว ให้มันซึมจักนิดหนึ่งพี่น้องจ๋า ขาดไม่ได้ค่ะ ขาดไม่ได้ นีเวีย เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง โปะเข้าไป โปะเข้าไป 3 รอบตลอดสำหรับคนผิวแห้งนะคะ 3 ตลอด ยายเพ็ญขอพูดตลอดเลยค่ะ 3 ครั้งตลอด โปะเข้าไป มันชุ่ม มันเรียบเนียน มันให้ทำให้หน้ากระจ่างใส ทาเข้าไปพี่น้อง ให้มันรู้ไปสิ ความชุ่มชื่นของมันมีนะ คนผิวหน้าแห้งจะไม่น่าชุ่ม ให้มันรู้ไป อันยายเพ็ญพูดได้ แต่ผิวกระจ่างใสหรือว่าขาวของแต่ละคนน่ะ มันผลลัพธ์อยู่ที่ว่าของใครของมันถูกไหมจ๊ะ แต่ที่แน่ๆ ไอ้สองชุ่มชื่นอันนี้น่ะ มันดับเบิลอยู่แล้วพี่น้องจ๋า เห็นไหม มันก็ต้องชุ่มอยู่แล้ว เสร็จแล้วค่ะ อันที่ 3 นะพี่น้อง โปะเข้าไป โปะ โปะตาม อย่าลืมเด้อ ขอบแถวเนี้ยมันชอบแห้งเนาะ นี่แถวนี้ แถวนี้อย่าลืมนะคะ นี่คิ้วเคิ้วให้หมดเลย ผลพลอยได้ ยายเพ็ญบอกแล้ว ขนคิ้วขึ้น ถ้ามันชุ่ม พอโปะนี่ 3 รอบก็นวดไปเหมือนเดิมพี่น้องจ๋า นวดเข้าไป นวด นวดจนมันซึมนวดจนมันรู้สึกว่าโอเคมันชุ่ม มันเหนียวพี่น้องไม่เหนียวถ้าไม่เหนียวถือว่าไม่ดีนะคะเหนียวถือว่าหนาเองชุ่ม อันนี้ยายเพ็ญพูดสำหรับคนหน้าแห้งนะจ๊ะ ผิวหน้าแห้งแต่ถ้าคนผิวหน้ามันแล้วก็ทาทีเดียวก็ได้เพราะว่าคุณได้เปรียบอยู่แล้ว ตลอดเวลาคุณได้เปรียบ อย่าลืมนะคะทานวดเข้าไปนะนวดนวด ฉันก็นวดมานอกฉันเหมือนเดิมแหละนวดพี่น้อง นวดจนมันซึม พูดตรงๆนะพี่น้องจ๋ายายเพ็ญทาจนเขาเรียกว่าวอกนะคะวอกเอาจนขาววอกโป๊ะจนขาววอกไปเลยไอ้ตัวนี้เด้อนี่ จากพักหนึ่งความวอกมันจะหาย แล้วก็ให้มันซึมจากนิดหนึ่งซึมไป ไอ้ช่วงที่เองคอยให้มันซึมพี่น้อง ทาผิวทาแข้งทาขาทาอะไรก็ได้ทาให้มันเองก็ได้ช่วงวางนะไปในตัว เสร็จแล้วอะไรนะไม่เพนยายเพ็ญนะใช่ถ้ายายเพ็ญพวกใช้ครีมยายเพ็ญจะไม่ใช่แป้ง มาใส่เพิ่มเพราะว่ายายเพ็ญน่ะ ยายเพ็ญไม่ชอบอะไรที่มันเขาเรียกอะไรนะอันนี้สูตรใครสูตรมันเนาะเอาสูตรของสูตรยายเพ็ญเป็นกันนี่ยายเพ็ญจะเป็นทุกอย่างครีมคือครีมหมด พอเดี๋ยวนี้ยายเพ็ญไม่ค่อยใช้แป้งใช้อะไรก็ที่มันเป็นครีม แล้วก็ใช้บางๆอ้าวเสร็จแล้วหลังจากนีเวียนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ยายเพ็ญเด้อก็เหมือนเดิมใช้ลิกติกนี่แหละไอ้ลิกติกอะทาปากแต่อันนี้ยายเพ็ญของเก่าเนาะยายเพ็ญเอามาให้ดู ลิกติกทาปากพร้อม แล้วยายเพ็ญก็ทาตรงนี้พร้อมนี่ ทาเปลือกตาพร้อม เหมือนเดิมแล้วก็ทามัสคาร่านะ ลิปสติกนี่ใครอยากแดงอย่าให้ปากเสือเฟือดด้วยพี่น้องบ้านเองปากคงเที่ยวเรียกปากซีดค่ะ มันจะเรียกปากเฟือดพี่น้องอย่าไปเฟือดหลายเด้อเองคนอายุเยอะทาสีเรื่อยๆชมพูอ่อนๆก็สมอ่อนๆมันจะเข้ากับพวกเอง แต่ก็อยู่ที่ผิวพรรณคนอีกนะคะแต่ยายเพ็ญก็ทาสีออกส้มอ่อนๆถูกก็ยายเพ็ญก็ชมพูอ่อนๆนิดๆนั่นแหละใครอยากทาสีอะไรใครเก่งผสมสีอะไรก็ทาให้เข้าหน้าตัวเองจ้ะ เสร็จแล้วไอ้ทำไมมีมัสคาร่าก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็คนไหนที่มีมัสคาร่าก็ทามัสคาร่า บางวันยายเพ็ญก็ไม่ทามัสคาร่าหรอกแต่ลิปสติกน่ะยายเพ็ญได้ทั้ง ทาตาก็ยายเพ็ญเอามาแปะตรงนี้นิดหนึ่ง แปะตรงนี้นิดหนึ่งด้วยพี่น้องเนี่ย เพราะอันนี้เป็นครีมนะคะเนี่ยทานิดหนึ่งอย่างเงี้ย นิดเดียว พอครีมทุกอย่างอยู่ในครีมหมด ครีมจ้ะ นี่ แค่นี้แหละไม่เป็นก็เขา แบบบ้านๆแต่งแบบบ้านๆบ้านนอกเอง นั่นแหละ พี่น้องจ๋าก็ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งคือคิ้วนะคะที่ยายเพ็ญบอกนี่จ้ะ เขียนไปเลยพี่น้องนุ่ม เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องเวลาทาครีมน่ะทาพวกวาสลีนน่ะให้เน้นตรงคิ้วได้ด้วยค่ะ พอมันแห้งปุ๊บแล้วน่ะ เวลาเองทา ทาคิ้วน่ะเขียนคิ้วน่ะ ยายเพ็ญน่ะไม่เขียนมาจนถึงนี่เด้อ ยายเพ็ญเขียนแค่จัก 80% ของคิ้ว เพราะว่าอะไรมันจะปืดโพดอ่ะมันจะปืดมันปลิงโพดยายเพ็ญก็เลยลองเอาแค่ 80% จากหัวคิ้วไป เหลืออีกตรงนี้จาก 20% ไป ถ้าใครไม่มีไอ้อะไรนะ cotton bud อะไรเนี่ย เอาไว้ปลายมันแหละปืดปืดไปนิดนึงให้มันชุ่มให้เขาเรียกให้มันนุ่มเนาะให้มันไม่แข็งจุกโดกนะพี่น้อง มันไม่แข็งจุกโดกก็เอาปาดปาดนิดนึงปาดปาดเสร็จกับส่วนที่เหลือก็มาตรงนี้ด้านนิดนึงเด้อนี่เผื่อขีดตรงขีดตาอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละ พี่น้องจ๋าคิ้วเนี่ยที่ยายเพ็ญบอกว่า พอมันนุ่มปุ๊บเนี่ยพอเองทาครีมทาพวกวาสลีนก็พาทานีเวียเข้าไปเนี่ยมันจะชุ่มถูกไหมล่ะ เวลานั่นกับแปะแปะมันดาพอให้มันเบามันอะพี่น้องก็เอาตัวนี้ไปติดดีพี่น้อง ติดดีจ้ะ นี่แหละพอทาเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเนี่ยยายเพ็ญก็ไม่ได้ทา เสร็จแล้วสุดท้ายด้วยค่ะอย่าลืมมีอีกอันหนึ่งด้วยครีมกันแดดพี่น้องอย่าลืมครีมกันแดดนะคะทุกครั้งครีมกันแดด อันสุดท้ายก็คือพอทาไอ้ลิกติกทาตรงนี้ตรงนี้เสร็จเลยไหมไอ้นี่เสร็จยายเพ็ญก็เอาครีมกันแดด อันแดดสุดท้ายเลย แต่ถ้าใครอยากทาครีมกันแดด ก่อนทาไอ้นี่ก็ได้ ก่อนทาไอ้ลิกติกเนี่ย เพราะว่าอะไรมันจะได้บางทีเองทาแรงโพดแรงแบบเขาเรียกทามากโพดมันก็ช่วยเบาครีมกันแดด ใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้วยายเพ็ญน่ะก็เอาไอ้นี่ที่เองพอเรียบร้อยแล้วยายเพ็ญก็เอาไว้พวกนี้ใช่ไหมมันก็พอดียายเพ็ญก็ปัดไอ้นี่จักนิดหนึ่งนี่ ปัดอะไรนะที่มันปิ้งปิ้งแบบพี่น้อง ที่เวลาเองมี ของปิ้งปิ้งเอายายเพ็ญเอามาให้ดูดีกว่า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวก่อนเด้อเปิดนิดหนึ่ง มีตัวนี้แหละที่ยายเพ็ญใช้แบบผงเพราะมัน นี่ เขาเรียกอะไรนะยายเพ็ญชื่อของแม็ก มันออกเป็นสีชมพูสีอ่อนๆพี่น้องสีชมพูสีเขาเรียกสีชมพูนั่นแหละ มันไม่ได้ชมพูหรอกมันชมพูอะไรหรอกเนี่ยพี่น้องอันนี้เขาเรียกอะไรมันปิ้งปิ้งนะพี่น้องยายเพ็ญกับปิ้งปิ้งแค่นี้เอง นี่ มันก็ทำให้หน้าเองเงาพี่น้องจ๋า มันเองมันมอไปเซเว่นน่ะพี่น้อง เองไว้นี่เองเอาสีนี่เด้อยายเพ็ญเอาสีเนี่ยดูเอาเด้อจ้ะเกากึกนี่ เนี่ยแต่ยายเพ็ญแค่ไม่บ่อยดอกนี่ยายเพ็ญเอามาให้พี่น้องดูมันก็กลายเป็นว่า แวบๆนิดนึงน่ะเหมือนมีเพชรน่ะพี่น้องจ๋าให้มันเขาเรียกให้มันมีมันบ้านคนกรุงเทพเขาเรียก glow นี่ glow glow แต่ที่นี่มันก็มีแวบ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 มันเองพี่น้องแหละแล้วก็มีแค่นี้แหละโอ้ยอีกอันหนึ่งลืมไม่ได้ไอ้ที่พูดไอ้ว่า น้ำแร่ น้ำแร่เนี่ยนะคะพี่น้องฉีดที่หลัง ฉีดที่หลังเซ็ตหมดเลยเขาเรียกอะไรไปสตาร์ฟมันนี่สตาร์ฟมันอะสตาร์ฟให้นาชุ่มนะ ห่างๆจากนี้ด้วยพี่น้องเนี่ย โอ้ยโทษที เงยหน้างี้เด้อฉันนะสูตรใครสูตรฉันสูตรบ้านนอก สูตรไม่มีไปเรียนอะไรมาแค่นี้แหละจ้ะเนี่ยแค่นี้พี่น้องเห็นไหม แล้วฉันก็เงยหน้าให้มันเห็นสักนิดหนึ่ง อันนี้เสียงดังไม่ดกนี่ยังไม่รู้เลยนี่เดี๋ยวทำคลิปนี้ดังอีกไหมเนี่ยนี่แหละจ้ะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมอาจจะให้ดูนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะสูตรของยายเพ็ญก็มีง่ายๆนี่สูตรแบบบ้านนอกเอง อย่าว่าเด้อค่ะ ยายเพ็ญพูดทิศพูดถูกใครทำตามก็ใครไม่ทำตามบางคนเขาอาจจะเปลี่ยนก่อนก็ได้เปลี่ยนว่าอะไรมาก่อนแต่ที่แน่ๆ2ตัว1 2โอ้ย1อัน1 1 1วาสลีน2เซรั่ม3นีเวีย3อย่างนี้ค่ะแน่นอนค่ะ สำหรับหนาก่อนนะคะไอ้คิ้วนี่นะใครไปทำใครเขียนใครคิ้วดกแล้วหรือไม่มีคิ้วดกไม่ทำไม่เป็นไร สุดท้ายก็คือ เอาน้ำแร่ฉีดเข้าไปพี่น้อง ทำไม่มีก็ไม่เป็นไร อย่าลืมนะคะที่นั่นเนี่ยมีครีมกันแดดด้วยนะอย่าลืมนะเพราะว่าเองคนผิว คนอายุสาวหน่อยผิวบางนะพี่น้องอย่าลืมครีมกันแดดค่ะครีมกันแดดก็ต้องโปะนะพี่น้องจ๋าโปะ โปะอย่างเดียวเลยอย่ามาที่เดียวอุ้ย นึกได้ตอนไหนก็ทาตอนนั้นด้วยแต่ถ้าไม่ได้แต่งหน้านะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมนะคะที่ยายเพ็ญบอกไปมีนีเวียกะครีมกันแดด ไปเดินทางไปไหนก็ช่างนึกได้ทาเลยค่ะทาเลย นี่แหละค่ะเล็กๆน้อยๆสูตรเล็กๆน้อยๆยายเพ็ญแต่งหน้าแบบไหนก็แต่งแค่นี้แหละ ยายเพ็ญต้องกวาวต้องกวางด้วยวันนี้ค่ะ นะคะไงก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับหรือไม่เป็นแฟนคลับใครเขามาดูขอบคุณนะคะที่เขามาชมค่ะขอบคุณมากๆและขอให้มีวันเวลาที่ดีวันนี้ยายเพ็ญลง2คลิป ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมติชมได้ตลอดเวลาค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ